สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีเจอกันยามเช้าอีกแล้วนะครับ กับ BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะ วันนี้เหมือนเดิมครับจะมาวิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้ายกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะเมื่อวานหลังจากห่างหายไปนะฮะอากาศหนาวมากนะครับ ก็ติดปัญหาทางเทคนิคนะฮะก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ไม่ได้พบไม่ได้เจอไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะ <laughs> อ่ะสวัสดีวันจันทร์กันด้วยครับยี่สิบเอ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะท่านใดอยู่จังหวัดไหนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับหนาวนี้แล้วนะฮะก็หลายๆท่านนะสิบแปดองศาสิบสามองศายี่สิบองศานะครับหนาวกันจริงนะฮะหนาวแบบจับใจเลย <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามช่องผมกันไว้สักนิดนึงนะครับ BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะ ท่านใดอยากเห็นวิดีโอของกระผมก่อนใครกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยครับที่สำคัญคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะฮะมาครับท่านผู้ชมเรามาเริ่มดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขออนุญาตเขียนผลก่อนผลอะไรผมจำได้ไหมเนี่ย อะ อะไรนะ เอ่อเก้าสอง เก้าสองเก้าเจ็ดนะครับขออภัยด้วยคือคิดแล้วเนี่ยแต่ผม เอ่อผลอันเก่านะ เอ่อเก้าสองเก้าเจ็ดใช่ไหม สองเก้าสองเก้าเจ็ดป่ะฮะถ้าผิดพลาดขออภัยนะอ่ะ มาเด้งบนล่างนะ อ่าวิ่งรูทเต็มๆนะ อ่าวิ่งรูทเก้านะครับอย่างที่บอกครับผมก็ไม่รู้แต่ถามว่าผมมั่นใจไหมก็ครั้งที่แล้วผมพูดไปแล้วนะว่าผมมั่นใจนะครับในการที่ผมวิเคราะห์ลงไปนะครับมั่นใจเต็มที่มาครับ เรามาดูกันวันนี้วันนี้ถามว่าผมมั่นใจไหมต้องตอบเลยผมมั่นใจนะฮะ คือแต่จะมาไม่มาก็ท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูนะ อ่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับธันวาคมแล้วจะสิ้นปีแล้วนะฮะ อ่าขอให้สิ่งหลายๆกลายเป็นดีนะครับ ลาวโค้งสุดท้ายฮะ ออกรอบเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ ผมคิดว่าวันนี้ฮะ เจ็ดครับอ่ะ ชุดแรกครับเจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดหกครับ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดห้าครับ แปดสาม แปดหกครับ สามตัวนะฮะ ห้าเจ็ดสองครับ ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดหกครับหลักร้อยให้ห้านะฮะ ตัวเด่นให้เจ็ดครับ อ่าการวิเคราะห์วันนี้นะฮะลาวโค้งสุดท้ายก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไปไหนก็อย่าลืมสวมแมสล้างมือกันนะครับทุกท่านกันเลยนะครับอ่าคิดถึงทุกคนครับ